เราจะไป ว่างความสงบได้ยังไงฮะ และที่สำคัญ คือทุกวันนี้ มันมีการกระจาย อำนาจในการ สื่อสารหมายความว่า ทุกวันนี้มีให้เลือกใช่ไหมทุกวันนี้เราเป็นนักบริโภคทุกอย่าง ดีฮะคือกว้างขวางดีถ้ามองในแง่ดีในสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นในสังคมรัฐบาลสามารถปิดข่าวได้เลย เราไม่มีทางที่จะรู้ความจริงได้ เพราะว่าเราดูทีวีก็มีช่องเดียวสองช่องสามช่องซึ่งรัฐบาลควบคุมได้ไม่ว่าประเทศไหนเนี่ยคนจะไม่ค่อย มามีโอกาสที่จะรับรู้ความจริง แต่พอมี การความก้าวหน้าของเทคโนโลยี โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์ที่ถ่ายรูปได้โทรศัพท์ที่ถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็มีเรื่อง SMS เรื่องนี้คือ ข้อมูลนี่ก็แพร่หลายมากแล้วก็ รัฐแม้แต่ในจีนหรือในประเทศที่หรือเกาหลีเองมันก็ยังรักษา ไม่ค่อยจะได้แล้วควบคุมบังคับไม่ค่อยจะได้ อาตมาว่านี่เป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ไม่ดีมักจะมาพร้อมกับสิ่งที่ดีอยู่เสมอใช่ไหมต้องมีเงาตามตัว สิ่งที่ไม่ดีก็คือ ข้อมูลนี่มันมีมากเหลือเกิน แล้ว การที่จะเลือกเฟ้น แล้วก็จะแยกแยะว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนไม่จริงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น คนส่วนมากทุกวันนี้ จะฟังข่าวของ กลุ่ม หรือว่าพรรคพวกที่มีความเห็นตรงกับเรา ใช่ไหมแทนที่จะฟังข่าวมันก็จะฟังการว่าการซึ่งส่วนมากก็ใช้อารมณ์ เพราะว่าเขาไม่ต้องการเป็นกลาง ฉะนั้นในเรื่องของการเมืองนี่ถ้าเป็น สีนี้ก็ต้องฟังข่าวสีนี้ SMS ก็สีนี้อะไรก็สีนี้คนก็สีนี้ก็อะไรๆก็ต้องเป็นสีนี้หมด ยิ่งฟังก็ยิ่งมีอารมณ์มากใช่ไหม แล้วก็ยิ่งตกร่องของแนวความคิดของพรรคพวกของหนึ่งยิ่งและโดย ก็ไม่ใช่ว่าแค่ก็เป็นพรรคเด็กแต่คนที่เขียนส่วนมากเขาต้องการจะกระตุ้นอารมณ์ของผู้อ่าน นี่เรื่องการ เรื่องการติดต่อ ทาง SMS ทางเน็ตทางบล็อกต่างๆเนี่ย ความสุภาพอ่อนโยนความระมัดระวังเนี่ย แทบจะไม่มีเลย เพราะว่าถ้าเราอยู่ในห้องเดียวกันพูดต่อหน้าอย่างน้อยก็ต้องรักษามารยาทอยู่บ้าง แต่ การ เราอยู่ในห้องตัวเองเราอยู่ที่ไหนก็กดอะไรมันรู้สึกเป็นอิสระ จะพูดอะไรถึงจะด่าจะว่าคงไม่มีใครมาว่าเราเพราะเราไม่รู้จักเราคือใครนะ ก็เป็นความอิสระที่มีโทษทั้งต่อ ผู้เขียนผู้ส่งข่าวและผู้ที่รับข่าว เพราะฉะนั้นในยุคนี้จึงขอให้เราระมัดระวังให้มากโดยเฉพาะในเวลาที่ให้ กับสื่อต่างๆมันเป็นของเสพติดจริงๆนะพวกแบล็คเบอรี่พวกอะไรแล้วก็มันเป็นโรคจิตสมัยใหม่ฮะ อันนี้โรค นี่โรคจิตอย่างหนึ่งทั้งเป็นการเมืองมันเป็นโรคหนึ่ง แต่เป็นโรคเรื่อง ติดยึดติดในเรื่องความ ไร้สาระยิ่งใหญ่เนี่ย ทีนี้ครอบครัวอาตมาแล้วก็จะมี ดิดเรื่องอะไร Facebook ใช่ไหม ทีนี้อาตมาแนะนำให้โยมแม่ใช้สนับสนุนเพราะโยมแม่อยู่คนเดียวเหงา โยมแม่ก็เข้าแล้วก็ดูว่า ลูกกำลังทำอะไรหลานกำลังทำอะไรนะเมื่อสังคมขาดความอบอุ่นเหมือนเมืองไทยคือไม่มีลูกมีหลานอยู่ใกล้ชิด คอมพิวเตอร์ดีก็ทำงานแทนช่วยได้นะมันเป็นขอดีเข้ามา แต่วันนี้วันก่อนเนี่ยอาตมาก็อยากจะดูว่าเขาพูดกันเรื่องอะไร Facebook ก็เลยใช้รหัสของโยมแม่ขอรหัสก็ใช้รหัสเอาเข้าไปดู โอ้โหนี่เศร้ามาก น้องสะใภ้ก็เขียนวันนี้ทำความสะอาดห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้านี้ หลานก็ว่าเมื่อเช้านี้ได้กินโทสกินอะไรทำไมว่าโอ้คนก็มีเวลา รวยเวลาถึงขนาดสามารถส่งข่าวว่ากำลังกินอะไรอยู่ โอ้โหแล้วญาติโยมมีแต่มหาพระมีแต่บ่นว่าโอ้ไม่ค่อยมีเวลาภาวนา <laughs> สมาธิโอ้ถ้าใช้เวลาส่งข่าวทั่วโลกว่ากำลังกินอะไรอยู่ก็ไม่แปลกใจว่า ไม่มีเวลา นั่นข่าวนี้โอเคโดยเฉพาะเวลาที่สังคมกำลังปั่นป่วนก็อยากจะรู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นเป็นห่วงประเทศชาติแน่นอน แต่ว่า อย่าให้มันเป็นเรื่องเสพติดจนกระทั่ง ง่วนอยู่กับเรื่องนี้แล้วพอมาฟังแต่ฝ่ายที่เราชอบอย่างเดียว แล้วก็ซ้ำซากซ้ำซากมันก็เข้าไปในสมองไม่ต้องคิดเรื่องอื่นใช่ไหม มันเป็น ข้อเข้าใจในความหมายของกรรมฮะอย่างที่พุทธองค์บอกว่าคนเราเนี่ยคิดเรื่องอะไรบ่อยๆจิตใจของเราก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราคิดในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลบ่อยๆจิตใจของเราก็เบิกบาน คิดในเรื่องเขาเรื่องเราเรื่องความโหดร้ายของฝ่ายนั้นพวกว่านั้นจิตใจของเราก็อยู่ในภพภูมิ นั้น แล้ว พอภายหน้าเขาก็จะให้เกิดถ้าเกิด หัวใจวายหรือว่าตายแล้วนะจะไปอยู่ที่ไหนนะ ถ้าจิตใจเต็มไปอยู่เรื่องแดงเรื่องเหลืองเรื่องนั่นเรื่องเนี้ย ไม่รู้จะไปอยู่โลกไหนนะ มันน่ากลัวนะมันไม่ใช่เรื่องตลกฮะ บางที นั่งเฉยๆไม่มีนี่เราจะ ดูได้ว่านั่งเฉยๆนี่ไหมอะไรจะเป็นสิ่งที่ผุดขึ้นมาในจิตใจโดยไม่ชักชวนให้เข้ามา ก็สิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่สิ่งที่เรากำลังพูดคุยอยู่ทั้งวันทั้งคืน เรากำลังสร้างกรรมเป็นมโนกรรมด้วยความใส่สิ่งที่เราใส่ใจเราสนใจ เราสำคัญมันหมาย อันนี้ก็คือ ภพภูมิที่กำลังอยู่อาศัยอยู่ นั้นเราก็ต้องระมัดระวัง นั้นเรื่องที่จะต้องเปิดอ่านเปิดฟังขอให้ลดน้อยลงหน่อยเอา ควรจะมีวินัยพวกเราก็เป็นห่วงโอ้ยลูกเล่นเกมคอมพิวเตอร์มันชั่วโมงเลยไม่ทำการบ้านไม่เลยแต่ตัวเรานี่จะเป็นตัวอย่างแก่ลูกไหมในเมื่อเราไปติดการเมืองมากกว่าลูกติดเกมคอมพิวเตอร์ฮะ แต่มาว่าพ่อๆกันฮะ เกมคอมพิวเตอร์อาจจะมีอะไรสร้างสรรค์มากกว่าเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป นั่นเรา ต้องใช้ความฉลาดในเรื่องหนึ่ง ที่ พระพุทธองค์ ก็ตรัสก็คือ ท่านใช้คำที่อาตมาชอบมากก็สัจจานุรักษ์ ที่เรียกว่าการอนุรักษ์สัจจะ การอนุรักษ์เราอนุรักษ์สัจจะยังไง สัจจานุรักษ์อนุรักษ์สัจจะก็คือ การที่เรายืนยัน การที่เรา พูดแบบเต็มปากเฉพาะในสิ่งที่เรารู้เป็นประสบการณ์ตรง สิ่งไหนที่เป็นแค่ข่าว เราก็รับรู้นั่นไม่ใช่ความจริง เราไม่ใช่ความจริงที่เรารับรองได้ 100% ข่าวลือก็มาก คนที่ผูกความจริงแต่ว่าเติม น้ำปลาให้มันมีรสมีชาติ มีมากพูดด้วยอารมณ์ก็ บางทีก็เพื่อ ต้องการให้คนอื่นมีแนวร่วมบางทีก็เพื่อจะ อยากจะให้ คนผู้ฟังสนุก การที่ต้องการให้คนอื่นเกิดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็พูดก็ทำให้ข้อมูลเพี้ยนไปได้ง่าย นั้นข่าวทั้งหมดถึงจะถือว่าเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือมันก็ไม่น่าเชื่อถือถึงขนาดนั้น ข่าวทั้งหมดคือข่าว ความจริงคือสิ่งที่ประสบการณ์ ตรงในปัจจุบัน อันนี้ก็คือ